ฮัลโหล สวัสดีค่ะเพื่อนๆชาวโซเชียลมีเดียก็กลับมาพบกับนุ่นอีกแล้วนะคะ วันนี้นุ่นมีของเล่นใหม่อีกแล้วนะคะ เป็นมาสก์ผมของแคทเธอรีนนะคะ จะมีทั้งหมดด้วยกัน สาม สูตรนะคะ จะเป็นสูตรมิ้นท์นะคะ อันนี้จะเป็นมาสก์เย็น สูตรมิ้นท์เนี่ยจะลดกลิ่นไม่พึงประสงค์บนหนังศีรษะนะคะ ให้ความสดชื่น เอ่อเพิ่มความมั่นใจนะคะ แล้วก็จะมีอีกสูตรหนึ่งนะคะ เป็นมาสก์สูตรร้อนนะ เป็นสูตร Extra Shine นะคะ เพิ่มความเงางามของเส้นผมตั้งแต่ครั้งแรกที่ใช้นะ เป็นสูตรงาดำนะคะ แล้วก็ silk protein ค่ะ ส่วนสูตรสุดท้ายที่นุ่นจะมาใช้ทดลองในครั้งนี้นะคะ ก็คือสูตรโยเกิร์ตแล้วก็ egg protein หรือว่าโปรตีนไข่นั่นเองนะคะ ตัวนี้เนี่ยจะช่วยเป็นวิตามินบำรุงผมนะคะ ฟื้นฟูผมแห้งเสียให้มีสุขภาพดีตั้งแต่ครั้งแรกที่ใช้ค่ะ น่าลองมากเลย เขาเคลมว่าบอกลาเครื่องอบไอน้ำนะ เป็นวิตามินมาสก์ผมสูตรร้อนนะคะ ก็คือจะมีสูตรร้อนกับสูตรเย็น สอง สูตร ในซองนะคะจะประกอบไปด้วยวิตามินบำรุงผมนะคะ แล้วก็มีหมวกหมักผมให้ด้วยนะ เออ ดีมากๆเลยนะคะ ส่วนวิธีการใช้เนี่ยใช้ยังไงไปดูกันเลยดีกว่าค่ะ
ขั้นตอนที่หนึ่งหลังสระผมฉีกซองและบีบเนื้อมาสก์ผมลงบนฝ่ามือค่ะ ขั้นตอนที่สองนะคะ นวดเนื้อครีมมาสก์ผมบนศีรษะตั้งแต่โคนผมค่ะ ขั้นตอนที่สามคลุมด้วยหมวกหมักผม ขั้นตอนที่สี่หมักทิ้งไว้ประมาณสิบนาที
ภายในเนื้อครีมวิตามินสูตรร้อนประกอบด้วยเม็ดบีดวิตามิน อี ที่จะช่วยปกป้องการทำร้ายสีผมจากแสงแดดทำให้สีผมติดทนทานขึ้น วิตามิน เอ ช่วยให้เนื้อเยื่อแข็งแรงมากขึ้น ลดปัญหาผมขาดหลุดร่วงค่ะ ทดแทนการอบไอน้ำด้วยการใช้ความร้อนที่ไม่เป็นอันตรายต่อเส้นผม เพราะเป็นความร้อนที่ไม่ได้เกิดจากรังสีหรือคลื่นความร้อนสะดวกรวดเร็วและราคาถูกกว่าเสร็จแล้วเป็นยังไงกันบ้างคะ ก็จะได้ผมที่นุ่มสลวยมีน้ำหนักเด้งดึงแบบนี้นะคะ ความรู้สึกหลังจากที่ได้ลองใช้ตัวนี้นะคะ เป็นสูตรโยเกิร์ตแล้วก็โปรตีนไข่ใช่ไหม จะรู้สึกว่ามันไม่ได้ร้อนถึงขนาดนั้นนะคะ ก็คือสบายหัวมากนะคะ สภาพผมเนี่ยนุ่มลื่นจริงๆนะคะ เหมือนการทำทรีทเมนต์ดีๆเลยนะ แล้วก็กลิ่นหอมน่าใช้มากๆนะคะ จะไม่เหมือนการที่เราเนี่ยเอาโยเกิร์ตกับไข่ไข่มาผสมกันนะ เพราะว่ามันจะมีกลิ่นคาวใช่ไหม แต่ว่าอันนี้เนี่ยไม่มีกลิ่นเลยนะคะ เป็นกลิ่นหอมสดชื่นมากๆ
ยาวนานถึงสามวันค่ะ
แล้วก็ใช้ง่ายด้วยสะดวกสบายมาพร้อมที่คลุมผมในซองแล้วนะคะ ซึ่งสะดวกมากๆ สามารถพกพาอย่างนี้ไปต่างจังหวัดหรือแบบไปต่างประเทศได้เลยอะเนาะ ก็โอเคนะคะ สรุปคือให้สามผ่านนะคะสำหรับตัวนี้ค่ะ ส่วนใครที่อยากจะให้เห็นผลชัด แล้วก็มีประสิทธิภาพมากขึ้นนะคะ ควรใช้คู่กับแชมพูและ conditioner ของแคทเธอรีนสูตรโยเกิร์ตและโปรตีนไข่ด้วยค่ะ